สวัสดีครับ ของมาฮอดแล้วครับ มาฮอดมาถึงแล้วครับ สั่งของมาจาก Lazada สั่งที่เป็นไซส์ที่มันหลายๆงานะครับ ผมสั่งมาได้เป็นอาทิตย์แล้วล่ะ เพิ่งมาฮอดมาถึงครับ เพิ่งมาฮอด เพิ่งมาถึงวันนี้ครับ ตอนนี้ก็เวลา 11 โมงครับ ใกล้จะเที่ยงแล้ว 11 โมง 15 16 นาทีครับ ผมสั่งสองอันครับ สองหลัง ของมันจะเป็นแบบใดผมยังบ่ทันได้แกะครับ ที่ใส่ปลาไหล ที่ใส่ปูครับ ผมจะเอามาใส่ปู แกะแกะ ทั้งหมดมัน202 บาทครับ รวมค่าส่ง แกะเบิ่งกันเลยครับ มันเป็นแบบใดครับ ผมก็เพิ่งมาเห็นนี่แหละ พร้อมๆกันเลยครับ โอ้ มันเป็นแบบนี้ เอาผมสั่งสองหลัง ผมสั่งสองหลังก็มีหลังเดียว ผมระบุไปสองหลังอ่ะ อ๋อ มันเป็นแยก เป็นว่าหลังเดียวครับ ผมนึกว่าผมสั่งสองหลัง ปัดโธ่ ผมมันเป็นสองอ่ะ เออ สองหลังครับ สองหลัง เออ ผมสั่งสองหลังครับ มันแยกชิ้นส่วนมาครับ มันนึกว่าหลังเดียวมัน202 บาท มันก็สิแพงครับแท้ สั่งมาสองหลังครับ เนี่ย มาแล้ว มาแล้ว สองหลังครับ มีจักง่าครับนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดง่าครับ แปดซ่อง นี่ครับ มันแยกชิ้นส่วนมาแบบนี้ครับ อ๋อ มันเป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้บัดใด ขอลองเบิ่งครับ มีแปดง่าครับ แปดซ่องครับ ที่ทางเขาครับ มาฮอดแล้วก็สิไปลองเบิ่งเลยล่ะครับ ใส่แบบนี้เนาะป่านนี้เนาะ เป็นหู แบบนี้ปั๊บ ประกอบแบบใดเนาะครับบ้านพี่น้องเอ้ย เด้อเด้อเด้อ มีสอง ห้าจะสับ น้องมาเห็นมันบ่แก้ง ทางใดก็จะแก้ง นะครับพี่น้อง ว่าเขา มันเป็นโล่งกึ่งโล่งนั่นมาอาจจะมันติดกันผมก็ต้องเอา มาตัดออกครับ ตัดออกทุกตัวเลยมีทุกตัวเลยครับนี่ สั่นมันบ่มีหูเขาเลยนี่ หูมันหน่อย หน่อยหน่อย เห็นทุกตัวเลยครับ ข้างหน้ามันก็บ่ดีนะครับนี่ มันหักอะไรอยู่ โอ้ตัวใหญ่เข้าบ่ได้แล้วครับ ต้องตัดออก เพราะว่าไล่ตัวนี้มันหักครับเนี่ยตัวที่เอาซุกเขาเนี่ยมัน ผมก็จะได้เอา เสียกมามัดครับ เนี่ยมันเป็นแบบนี้ ไล่ตัวนี้ครับเนี่ย ตัวล็อกตัวนี้ มันหักออกมันสุกแล้วผมจะได้เอาเสียกมามัดไปมัดไป มันมีไล่สูบครับ ไล่เสียบล็อกปั๊บล็อกปั๊บเลยครับนี่ เห็นไหมพี่น้องนี่ ผมซื้อมาสองหลังหลังละ100กับ1 บาทครับ พอหลังนี้มันเป็นไร หลังนี้ข้างไปแล้ว เรื่องนั้นมันมีปัญหาครับเรื่องที่มันไล่มันบ่ดีมัดได้ แต่ขอให้ง่ามัน ครบ ถ้าง่าบ่ครบนี่ยุ่งเลย สอง 3 4 5 6 7ตัวนี้7ตัวนี้เท่าไหร่วะ1 2 3 4 5 6 7 7เท่ากันครับ เดี๋ยวผมจะมาประกอบตัวนี้มันจะถูกได้ปะ ตัวนี้มันจะหักปะ มันมี ล่างมีบนครับ ที่ไล่มันนี่มีอยู่ทั้งนี้3นี่3 4อันนี้4อันนี้3ก็ต้องอยู่ทั้งนี้ เอาสุดตัวนี้ก่อน เขาละ ไล่มันแข็งแรงดีมันก็เข่าก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเลยครับ แต่ผมก็บ่ไว้ใจที่เราครับผมจะได้มัด หมดละ ไล่มันดิกลับกันครับ เวลาห่อปลายังออกมันจะได้ถอดออก ตอนนี้ว่ามีครับ ว่ามีตัวหนึ่ง จะได้จ่อครับ จ่อแล้วก็มัดเอา จ่อแล้วก็มัดเอาแล้วก็ ตัวนี้เป็นเสียบมัดครับ ตัวนี้มันพลาสติกมันบดี เปลี่ยนทำ ชี้เลย เราจะเก็บทีหลัง ผมจะลองใส่งาลองหมุน เอ้าทางนี้ก็ได้ <laughs> ใส่งาผิดข้าง มันก็สิหมุนแบบนี้แหละครับงา เวลาเอาปลาออกก็จะ ถอดง่าออกครับ ผมสังเกตตรงนี้นี่ ถอดง่าออกเอาปลา อาจจะโอเคครับ อาจจะโอเคอยู่ครับ เดี๋ยวผมลองหมุนใส่ลองหมุนแล้วก็ผมจะได้มาตัด เพราะว่า งามันหน่อยครับมันผ้าเขาหน่อยผมจะได้ตัดออกครับมันสั้นปูเขาอะไรแล้วล่ะ ลองหมุนเข่าลองมือกันครับพี่น้อง มันเป็นแบบใด วิธีการของเขา แต่งได้มามัด ที่ เจาะ ผมสิปล่อยสัก งาครับเอาไว้เอาปลาออกนอกกันผมเย็บติดหมดเลยครับ สั่นหลุดออกหมดอะพวกงาน โอเคครับ เยี่ยมตัวนี้ดี มีตำหนิตัวเดียวครับตัวนี้คือตัวนี้ บางมันขาด หูสองหูนี่ไว้มัดเสียกครับเอาทิ่มลงเอาหางใส่ข้างในครับ น่าจะดีอยู่ครับ ใส่ปลาไหลนี่สุดยอดเลยนี่ อุปกรณ์หากิน เดี๋ยวจะได้มาแต่งดีๆครับพี่น้อง เอามาแต่งกันเลยเดี๋ยวบึดแรงเข้าไปใส่ลองนึงครับ มันสิมานบ่ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ เอาไว้เพียงแค่นี้ครับคลิปหน้าพบกันไหมพี่น้อง สิมีผมจะได้สั่งหยังมาให้พี่ให้น้องเบิ่ง ลอง ไปใส่เบิ่งมันสิมัน คือเขา ว่าบ่ มันสิแบบใน YouTube บ่ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับพี่น้อง